ค่ะสำหรับดาราดังในต่างประเทศหลายคนนะคะ นอกจากจะเป็นคนดังแล้วก็มีตำแหน่งพ่วงด้วย
อืม
โดยเฉพาะใครที่มีภาพลักษณ์ดีๆเนี่ยอาจจะได้เป็นทูตอะไรก็ว่ากันไป
ไม่คุณพี่ยาต้องเข้าใจอย่างนี้พลังของดารามันมีส่วนในเรื่องของการขับเคลื่อนสังคมค่อนข้างสูงนะฮะ
ประชาสัมพันธ์ก็แรงใช่ไหมคุณ
ใช่พอประเด็นอะไรก็ตามผลักดันผ่านดาราเข้าไปเนี่ยก็มักจะเป็นที่สนใจของ
ค่ะ สำเร็จเสมอ
เป็นที่สนใจของประชาชนนะฮะ
ค่ะ อย่างปีนี้ก็มีเรื่องของทูต UN ออกมาแล้ว
ใช่ฮะจริงๆก็มีคนไทยที่ได้รับเลือกเหมือนกันนะคือดีเจเซเลสเต้สยามนะฮะพัชมนปงกันมูลคนนี้เป็นดีเจสาวไทยที่ไปอีบิซ่าคนแรกของประเทศไทยนะฮะเขาก็ได้รับเลือกของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
แต่ในต่างประเทศก็มีอีกหนึ่งคนนะ ถือว่าเป็นสาวฮอตของปีนี้ก็ได้รับรางวัลนี้ด้วย
ใช่
ได้รับเป็นการเป็นทูตนี้ด้วยนะคะคุณ
ใช่ค่ะ ก็เป็นทูต UN Women นะคะสำหรับเอมมาวัตสันอันนี้คนล่าสุดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงแล้วค่ะสำหรับดารานักแสดงนะคะ พูดอะไรออกไปเนี่ยก็เสียงดังกว่าการเป็นคนธรรมดาค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีทั้งคนไทยอย่างเซเลสเต้สยามที่คุณอาทิตย์ได้เล่าไปนะคะ แล้วก็ก่อนเซเลสเต้สยามไม่นานค่ะ ก็มีแองเจลิน่าโจลี่นะคะ ได้เป็นทูต UN นานแล้วค่ะ แต่ว่าก็กลับมาเยี่ยมแม่ฮ่องสอนของเรามาเยี่ยมผู้ลี้ภัยนะคะ ก็คือแฟนๆเนี่ยก็ติดตามรูปกันใหญ่เลย แต่ว่าล่าสุดที่จะอัปเดตให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ คือเอมมาวัตสันที่เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเมืองผู้ดีนะคะ คุณผู้ชมอาจจะรู้จักผ่านบทบาทเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์ล่าสุดเธอได้เป็นทูต UN Women ค่ะ
Emma Watson's college days are coming to a close. More like Emma's Ivy League University experience is about to conclude because she's set to graduate from Brown University on May 24th.
นักแสดงสาวมากความสามารถคนนี้ค่ะ เอมมาวัตสันนะคะ ถูกประกาศชื่ออย่างเป็น ทางการไปเมื่อวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม ค่ะให้เป็นทูตสันถวไมตรีของ UN Women
Of course, she already has her diploma from Hogwarts, so it might not be too exciting for the Harry Potter alum, but this time she'll apparently be walking away with a real degree in English literature.
องค์การ ระหว่าง ประเทศด้านการรณรงค์สิทธิ ความเท่าเทียมของ สตรีนะคะ โดยนักแสดง สาววัย 24 ปีค่ะ ได้กลาย เป็นตัวแทนทูตคน แรกที่ได้รับการแต่ง
We suppose Emma found the time to study while filming blockbusters like her recent movie Noah.
ตั้งภายใต้การบริหารงานของฟุมเซล มาแลมโบงูกา
The actress enrolled in 2009, and apparently her biggest challenge may have been finding a sense of normalcy around her non-famous peers.
เลขาธิการหญิงประจำ UN Women ซึ่งเป็นอดีตนักการเมือง ชาวแอฟริกาใต้ ค่ะ ทั้งนี้นักแสดงสาวก็ยังได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเธอ
Emma reportedly told the New York Sunday Times on the first day she walked into the canteen and everyone went completely silent and turned to look at her, forcing her to gather the courage to go on.
ตื่นเต้นกับบทบาท หน้าที่ใหม่ที่เธอยังต้อง เรียนรู้อีกมากและยังหวังไว้ค่ะว่าความรู้และก็ ประสบการณ์ที่ผ่านมา จะช่วยให้เธอได้ทำหน้าที่ ทูตประจำ UN Women ได้ดียิ่งขึ้น
But since, it seems like she's flourished both academically and socially.
ซึ่ง โครงการที่เอมมาวัตสันจะต้อง เข้าร่วมนะคะ คือโครงการ He for She ค่ะเพื่อรณรงค์เรื่อง
We just hope the poor girl has some good jobs lined up when she graduates.
ของความเท่าเทียมทางเพศของทั้งหญิงและ ชาย
Kidding, Emma will be fine.
รวมถึงการโปรโมทการศึกษาสำหรับสตรีนะคะ ในประเทศ บังคลาเทศและ
Emma Watson's college days are coming to a close.
แซมเบียค่ะ
More like Emma's Ivy
I checked this out first term for a bit of light reading. This is life.
ซึ่งหลายคนก็น่าจะจำเธอกันได้ดีกับบทบาทนี้นะคะเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ค่ะในภาพยนตร์เรื่องดังแฮร์รี่พอตเตอร์เริ่มถ่ายทำตั้งแต่เอมมาวัตสันมีอายุเพียง 10 ปีเท่านั้นนะคะ โดยภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นก็มีทั้งหมด 8 ภาค ถ่ายทำจนครบค่ะ จนจบเมื่อวัตสันอายุ 21 ปี ก็เรียกได้ว่าเป็นบทบาทอันยาวนานนะคะ ที่ทำให้แฟนๆ
If you've heard about what's happened today, but
หนังก็ติดตาค่ะ แล้ว ก็ติดตามพัฒนาการของเธอ
Actually, I was just told someone stole like £1 million worth of
กันไปเรื่อยๆ โดยในเดือนมีนาคมปี
Chopin jewelry <laughs> from Cannes.
2014 นะคะ นักแสดงสาวก็
I promise it wasn't me.
เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบราวน์
have you been to Cannes before?
ค่ะในสาขาวรรณคดีอังกฤษ
I haven't.
ค่ะ
This is only my second film festival period. I was pretty nervous.